สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลค่ะสวัสดีนะคะ
ยูทูบเบอร์นะเห็นอะไรก็ต้องรีบเปิดกล้อง
นี่นะคะ เราไปดูนะคะว่า ตรงนั้นเขามีอะไรกันเขาทำอะไรกันโอ้โหพี่นิกมุดมาจากท่อเลย
พี่นิกทำไมทำอะไรอยู่ตรงนู้น มุดมาจากท่อเลยนะนู่นนะครับ
นี่นะคะ
จากฝั่งทางนู้นนะข้ามมาฝั่งทางนี้นะพี่นิก
เราร้อน ทนไม่ไหว
ร้อนนะก็เลยมุด
วิ่งไปเอาร่มนะคะ
ดูพี่นิกนะฮะหน้าตีหน้าตีมาก โอ้ยเล่นสเลอะเทอะหมดแล้ว ฮะพี่นิก เป็นยังไง
ก็ต้องไปขอเขา
นี่นะคะลุงก็มายืนดูนะคะ
ใส่ฟังเรียน
นี่นะคะก็ยืนดูนะ
ตกใจนิกกี้ออกมาโอ้ย
นิกกี้นะคะก็โผล่มาตรงนี้
ตกใจเบิด
ลุงยังตกใจเลยนะโอ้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 นะคะก็ ลุงก็มายืนดูนะคะ
ต่อไปแล้วก็กลายเป็นคนมีไฟนะ
ต่อไปเราจะเป็นคนมีไฟแล้วนะคะลุงบอกนะคะ นี่นะคะนิกกี้นะคะนิกกี้ก็ขึ้นมาแล้วก็ยัง
ซื้อน้ำเพิ่นรถน่ะจัก 2-3 หมื่น
เดินเล่นอยู่รอบๆคลองนี้แหละนะ
ซื้อจังไหนยังสิเอาเลยยังว่าห่วย
2-3 หมื่นก็สิบ่อยู่
คะ
ยังสิให้ซื้ออยู่ติเดี๋ยวนี้นะยังว่าสิเอาเลยยังว่า
ดอกนะ
คนซื้อไว้เป็นแสนผมยังว่าเว้ย
2-3 หมื่นก็สิบ่อยู่ดอกครับว่า
2-3 หมื่นไป200,000 เออ
ไอ้นี่ไอ้นี่
รอบละ50,000โตต้องไปซื้อบ่มา
เออก็หลาก็คอยนี่ละ
3-4 รอบบ่มา
50,000 30,000
เออ3-4 รอบบ่ไปซื้อ
บ่ลงพื้นได้แล้วบาดเริ่ม เป็นได้เจ้าบ่
แป๊บเดียว
ฮะ
เอา
เอาลงสระอีกรอบนะลงเนาะคลองอีกรอบนะคะเพราะว่าความร้อนนะคะนิกกี้ร้อนนะ
อะไรไม่พอครับ
ลุงพลก็ยืนดูนะคะ
เดินทาง
ยืนดูนิกกี้นะคะ
เอาไปเรียบร้อยแล้วแบ่งไว้ให้อยู่
เดินทางเอ้า
ลุงก็จะเดินทางแล้วนะคะ
บ่อยู่ในถุงแบ่งไว้อยู่บ่ได้กินเบิด
ไปกินข้าวแล้ว
เดินทางปลอดภัยนะคะลุง
คันนี้คุ้นๆว่ะ
นี่นะคะ
มีป้ายผูกแขนด้วย
อ้าวสนุกละทีนี้
นี่นิกกี้นะคะ
ช่วงเวลาแห่งความบันเทิง
ยังสนุกอยู่นะคะยังสนุกอยู่นะคะ
อ้าว
ลุงก็ไปแล้วนะคะ อ้าวนิกกี้ยังลงเล่นน้ำนะคะนิกกี้ไม่ไปไหนนะคะนิกกี้ไม่ไปไหนนะคะ นี่ ลุงพลก็ไปแล้วนะคะ นี่นะคะก็ นี่นะคะเราก็ได้เห็นแล้วนะคะเจ้าหน้าที่ก็กำลังทำงานนะคะ
คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ตอนนี้พี่เสือก็จะลงคลิป
อ้าวลุงไปแล้ว
ช่วงบ่ายนะแต่ว่าจะไม่ได้เรียงลำดับนะ
ต่อไป
ใช้โทรศัพท์ของเครื่องนะครับ
ยังขุด ยังไม่ได้
ว่าสัญญาณจะ
พี่นิกขึ้นได้แล้วปะ
ให้เราแก้
ก่อนนะฮะ
มาถามเรา
อย่าลืมนะดูย้อนไปย้อนมาให้ด้วยนะครับผมรวมถึงดูโฆษณานะฮะ
อะไรเต็ม
สำคัญคือ TP Coffee นะ TP Coffee นะครับ
ลุงพันธุ์อยากมีแฟนไหมเนี่ย
แก้ปัญหาได้หรือไม่
เคยมีด้วยนี่แหละ
อุ้ยเมื่อวานน่ะคอยตั้งหัวข้อลุงพันธุ์อุ้มแฟนเข้าบ้าน
092 794 7526 นะผมนะ
นี่แฟนคอยนี่
เราหอบพัดลมใหญ่เข้าบ้านเมื่อวาน
โอ้สุดยอดเลย เดี๋ยว
สบาย
นายบรรยายเนี่ย
เอาไปไหนเอาจัดไปหนึ่งคลิป
นี่นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
บรรยายให้เรา
ให้ช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ